อันนี้จะเป็นกระเบื้องดินนะคะ กระเบื้องดินโบราณค่ะ ซึ่งเขาจะมีลักษณะแบบเหลี่ยม จะหายากแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เขาใช้ มุงหลังคา เมื่อก่อนเขาจะใช้มุงหลังคาค่ะ เขาทำมาจากดินนะคะ ดินผสมกับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะคะ
เอานกติดกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะ นำมาดูวิธีการมุงกระเบื้องดินนะคะ ซึ่งเป็นกระเบื้องแบบโบราณนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะคะ วิธีการมุงเราจะมุงแบบ สลับกันนะคะ นี่นะคะ
ได้คนก็ได้นะที่ไม่เป็น
การมุงเบื้องดินนะคะ ค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะก็จะมุงมาได้เยอะแล้วนะคะ หลายชั้นแล้วนะคะ
เรียน
เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรามุงมาหลายชั้นแล้ว
น้องมันน้องมัน
แล้วมาได้ของจริงก็มาแต่รายเลย
นี่นะคะ เอามีของเชียร์เยอะเลยค่ะวันนี้
ของเจี๊ยบผู้ช่วยเป้
เออจำไม่ได้จำไม่ได้ขึ้นมาตัวเลย
ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
น้องเป็นอะไรอ่ะ
มุงสลับกันไปสลับกันมานะคะ
โอ้ย
จะหายากแล้วนะคะกระเบื้องดินแบบนี้
ไม่เป็นไรน้อง
เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เมื่อก่อนเขาจะใช้กระเบื้องดินแบบนี้หมดเลย